กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารขมิ้นชันตา BG นะฮะจุกเสียดแน่นเฟ้อปวดท้องนะฮะอาหารเป็นพิษต้องขมิ้นชันตา BG เท่านั้นนะฮะคุณแม่ดิฉันโดนไปแล้วนะคะคืนแรก 5,900 ค่ะนะคะนอนโรงพยาบาลรัฐบาลนะคะหมอยังวินิจฉัยอะไรไม่ได้นะแต่อาหารเป็นพิษแน่นอนค่ะ
อืม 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 อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อเก็บไว้นะฮะเป็นยาสามัญประจำบ้านซื้อเก็บไว้เวลาไปต่างจังหวัดนะฮะต้องขมิ้นชันตา BG ค่ะ
ครับวันนี้1กระปุกมี30แคปซูลด้วยกันนะฮะกระปุกละ290บาทนะฮะแต่วันนี้นะฮะคุณซื้อเลยนะครับ5กระปุกราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจโทรเลยครับ0957184624นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน
ค่ะ
QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
ค่ะนะคะ
มาในช่วงนี้ไปดูคุณเอิร์ก เรเดอเรอร์ดีกว่านะครับ
เอิร์กเลเดอร์
โดนขู่ฆ่า3ครั้ง
ทำไมน้องกูโดนขู่ฆ่าอีกแล้วอีเอิร์กเพราะอีเอิร์กชอบแต่งตัวเซ็กซี่หลังๆนะแต่มันหล่อขึ้นมากทำไมโดนขู่ฆ่าเรื่องอะไรเอิร์กเอ้ย
โอ้โดนขู่ อดีตแฟนหนุ่มของคุณเก๋นะฮะหรือคุณเก๋กัญญากรนะฮะอดีตนางแบบ
แฟนหนุ่มเหรอเขาเป็นแฟนเก๋เหรอ ไม่น่าจะใช่นะน่าจะเป็นเพื่อนกับเก๋นะเขาเป็นเพื่อนเก
หรอก็ในนี้ ครับอดีตนางแบบแล้วก็นักธุรกิจสาวที่เสียชีวิตจากการตกลงมาจากชั้น3นะครับแน่นอนว่าเป็นข่าวใหญ่หลายปีก่อนแต่เมื่อวันที่19พฤศจิกายนที่ผ่านมาคุณเอิร์กเองเนี่ยนะครับโพสต์ข้อความผ่าน
๋
IG ส่วนตัวบอกว่าสำหรับคนรอบตัวเอิร์กและคนที่ติดตามเอิร์กทุกคนถ้าเอิร์กเป็นอะไรไปอยากให้ทุกคนรับทราบไว้ว่าตอนนี้เอิร์กโดนขู่เก็บ โดนขู่ฆ่า
ขู่ฆ่า
มีคนโทรมาขู่3ครั้งแล้วในช่วงนี้โดยไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดจากอะไรอาจจะเป็นผลประโยชน์ทางธุรกิจหรืออาจจะหมั่นไส้ไม่พอใจเราหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ก็เอิร์กลุงแต่แบรนด์เนมทุกวันนะลูก
ก่อนจะโพสต์อีกว่าในวันที่เราทำผลประโยชน์ให้ทุกคนได้ทุกคนรักเรามากแต่ในวันที่เราอาจจะทำผลประโยชน์ให้ได้น้อยลงหรืออาจจะติดปัญหาอะไรก็ตามหลายคนเปลี่ยนไปจากดีมากๆกลายเป็นกดดันบีบเราอยากให้นึกถึงวันที่เราทำผลประโยชน์ให้คุณได้เยอะๆเราลุยเราสู้เราไฟท์เพื่อทุกคนสู้ชีวิตเท่าที่เราทำได้ไม่มีใครอยากผิดพลาดนะครับ
นะคะเอิร์กนะคะลั่นเอาภาพเอิร์กตอนถอดเสื้อนะลงเป็นปกนะลูกนะ เอิร์กนี่ก็เป็นเพื่อนกับพี่ใน IG นะคะ
ครับ
แล้วก็พูดคุยกันสนุกสนานแต่ก็ไม่ได้คุยกันบ่อย <coughs> น้องก็ <coughs> สมัยก่อนเคยมาออกรายการให้ก็เป็นเด็กน่ารักคนหนึ่ง
ครับเขาเป็นนายแบบเหรอ
ตอน เป็นนายแบบเป็นนักร้อง <coughs> แต่เพลงโดนแบน
ทำไม
มันเอาพวกสาวเซ็กซี่มาเต้นไง
หมู
มันก็มีคนเข้าไปแบนไง
ครับ
ตอนหลังมัน รวยแบบ <coughs> ผิดหูผิดตา คือขับพอช <coughs> มาช้อปปิ้ง แบรนด์เนมทุกวันน่ะเราก็งงไอ้เงินมันเอาเงินจากไหนมาช้อปปิ้งทุกวัน แล้วก็ <coughs> มันทำธุรกิจอะไรอ่ะ ซื้อรถอ่ะ <coughs> มีรถใครไปขายกับมันก็รับซื้อไอ้เอิร์กอ่ะ นั่นแหละ
ใช่ไหม
มันโดนขู่
คันคอ
<coughs> คันคอ
เออ
ตอนหลังมันออกกำลังกายแล้วหุ่นดีมากหล่อมาก
ทำไมแต่ก่อนผอมเหรอหรืออ้วน
เมื่อก่อนผอมผอมมากผอมเหมือนมึงอ่ะ
อ๋อ แต่ว่าไปเล่นกล้าม
ผอมดำๆเลยอ่ะแล้วตอนหลังก็เล่นกล้ามจนขาว
เล่นกล้ามไหม
จนตัวใหญ่อ่ะ
ก็รวยด้วย
รวยด้วยก็เห็นแต่แบรนด์เนมอ่ะไม่เคยเห็นใส่เสื้อไม่เคยเห็นใส่เสื้อห่านคู่อ่ะ
แล้วนางเป็นนักธุรกิจปะ
ก็นางก็ขึ้นบอกใครมีรถอะไรก็มาขายนาง
อ๋อน่าจะเป็นแบบ ในหน้าอย่างเงี้ยเหรออ๋อเออเออ
ซื้อมาขายไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้แบรนด์เนมทั้งตัว
อืม
แล้วก็ แต่ไม่เคยเห็นเอิร์กทำงานนะเห็นแต่เอิร์กโชว์แบรนด์เนม
เอา ไม่พูดอย่างนี้
กูเป็นเพื่อนกับมัน
เออไม่ได้พูดอย่างนี้ได้ไงเขาก็ทำงาน
กูก็ไม่เห็นมันทำอะไรมันก็ถ่ายอย่างนี้ทั้งวันน่ะมันอยู่เนี้ยมันก็อยู่กับรถมันทั้งวันนั่นแหละ
อืม อืม
มันก็ถ่ายกับพอสมันกับนู่นของนี่มันแหวนมันบ้างหลุยมันบ้าง
อืม
กุชชี่มันบ้างมันก็ถ่ายน้องมันก็ถ่ายของมันอย่างเงี้ย
อืม อืม
ไอ้เราก็กดบ้างไม่กดบ้างนะกูเห็นแล้วกูก็อิจฉาก็บอกว่าวันนั้นทักไปบอกว่าเอิร์กมึงทำไปทำอะไรมาทำไมหล่อขึ้น
อืม อืม
มันก็บอกอุ้ยขอบคุณมากครับพี่เต๋า
อ่า
แต่มันก็หล่อขึ้นจริงๆหล่อขึ้นดูดีขึ้นเยอะมาก
อืม ครับ
ค่ะนะคะ
พัฒนาการนะฮะ
ค่ะ
เอาไปดูอีกหนึ่งคนดีกว่าแน่นอนว่าเป็นม้ามืดม้าใหม่แล้วก็น่าจะเป็นดาวดวงใหม่นะฮะ
ใครคะ
จากพี่เอศุภชัยนะครับ
หล่อมาก
เด็กเอศุภชัยล่าสุดนะฮะเซ็นสัญญาเป็นพระเอกช่องใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับ
คนกลางใช่ไหม
คนกลางเป็นนางเอก
อ๋อคนกลาง
คนกลางที่มาล้มอ้ำไง
อ๋อคิตตี้คาครีม
นะฮะงานนี้สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากเลยหลังผู้จัดมือทองอย่างเอศุภชัยครับเปิดตัว2หนุ่มเด็กปั้นใหม่ที่เตรียมเจียระไนป้อนสู่แวดวงบันเทิงอย่างองศาหนุ่มน้อยอายุ 17 ปีมีภาพลักษณ์เป็นหนุ่มไทยร้องเพลงเก่งโดยนะฮะพี่เอบอกว่าได้เจอกับน้องเนี่ยตอนไปถ่ายคลิปกับคุณอ้ำที่ลพบุรี
เขาเป็นเด็กลพบุรี
เห็นในฟีดเนี่ยมีน้องคนหนึ่งเนี่ยร้องเพลงอะไรเงี้ยให้กับคุณแม่ฟังแล้วก็อุ้ยหน้าตาหล่อก็เลยไปคุยไปทาบทามมาอยู่ในสังกัด
เออ
เป็นการเจอตั้งแต่อายุ 14 ถึง 15 แล้วก็ปลุกปั้นให้ดูดีมาถึง
อืม
17 นะฮะ
ค่ะ
ส่วนอีกคนหนึ่งนะด้านขวา
นั่นก็หล่อนะ
ชื่อว่าเลโอหนุ่
แต่ไอ้นั่นมันหล่อกว่านะ
มลูกครึ่งไทยอิตาลีนะฮะอายุ
อ๋อ
15 ปีนะครับ
เจอตอนสร้างสะพานใช่ไหม
เจอตั้งแต่ตอนอายุ 12 ปี
ตอนสร้างสะพานไทยอิตาเลียน
ใช่ ซึ่งนะฮะอาของเขาสนิทกับมดดำเจ้าตัวบอกว่ามองตอนแรกเนี่ยเลโออาจจะดูธรรมดาแต่ฟังเสียงแล้วมีเสน่ห์พ่อของเขาเป็นคนอิตาลีและก็มีชื่ออิตาลีว่าเวนิสด้วยนะครับ
อืมค่ะนะคะ
นะแต่หน้าคล้ายๆกันอยู่นะ
ไม่เหมือน
คล้ายกันอยู่เลย
ไม่เหมือนไอ้นั่นลูกครึ่งไอ้นี่คนไทยเออ
นะ ก็ตอนนี้เตรียมตัวเซ็นสัญญาเป็นพระเอกในสังกัดช่อง 3 เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้แต่หล่อจริง
ตอนนี้กำลังเรียน acting อยู่คาดว่าอีกไม่นานน่าจะมีผลงานในจอให้ได้ชมกันอย่างแน่นอนกับเด็ก
พี่เอก็เอาเด็กไปเซ็นแต่ช่องสามนะทำไมพี่เอไม่เอาน้องคนนี้ไปเล่นเรื่องแม่เบี้ยภาคสอง
ปั้น ช่อง 7ที่ตัวเองกำกับ
ถูกต้องแล้วให้ถอดเสื้อ ให้กูเป็น stand-in เป็น
แม่แสดงเป็นงูป่ะ
แม่ขลาสิ
เป็นงู
โดนซี่
สภาพ
เล่นจริงเล่นจริงเล่นจริงซี่จริงเสียวจริงเจ็บจริงมันจริงก็กูเท่านั้น
เออ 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 อืม อืม เล่นเป็นอะไรนะ
เมฆลา
อืม
และอีโอมก็เล่นได้เป็นเพื่อนกับงู
เล่นเป็นอะไร เป็น
ตัวเฮี้ย
<laughs> มีด้วยเหรอมาเล่นเลยนะ
เอ้าบ้านริมน้ำมันก็ต้องมีตัวเฮี้ยไง
อ๋อ
เดินแลบลิ้นแบบลงมาแล้วก็ลงน้ำฮะ
ค่าตัวเท่าไหร่ ค่าตัว500พอเป็นตัวประกอบ
500 แต่ถ้าเกิดมีฉากต่อสู้ก็ได้600
<laughs> ตัวเฮียต่อสู้อะไรอ่ะ
อ่ะ
ตัวเฮียต่อสู้อะไร
มึงไม่เคยดูก็อดซิลล่าหรอมึงก็ต่อสู้บ้างนะ นั่นแหละ
เออ
นั่นแหละเล่นให้หนูเล่นเป็นเมขลา
โอ้ทำไมพี่ไม่เอาไปเซ็นช่องเจ็ดอ่ะ เอ้ยไม่แบบแต่ว่ามันไม่จำเป็นปะแต่ถ้าเซ็นก็
มันเป็นเทรนหน้าเขาต้องรู้ว่าเทรนเด็กอ่ะมันเป็นไปทางช่อง3
อืม
หน้ามันหล่อเกินมันไปช่อง7ไม่ได้ช่อง7เขาชอบหน้าไทยๆหน้าเข้มหน้าไทยหล่อแบบไทยๆหล่อผิวเข้มๆไทยๆช่อง7จะไม่เน้นลูกครึ่งเขาจะเน้นหน้ารักหน้าไทย
เข้มๆใช่ไหม อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ อืม อืม
หน้าไทยๆเลย
ไทยบ้านเงี้ยเหรอ
ก็ไม่บ้านนะ
อืม
เขาเอาหน้าไทยแต่หล่อ ช่อง3เขาเน้นหน้าตีหน้าลูกครึ่งหน้าวายถ้าหน้าวายต้องแกมมี่
อืม
แกมมี่นะคะอย่างโอมเนี่ย
อ่า
ถ้าสมมติพี่เอต้องไปดันเนี่ยก็ต้องไปช่องนี้เลย
ดัน ช่องอะไร
ช่องขี้
อันนั้นพี่เอไม่น่าดันนะพี่เอน่าจะเบ่ง
กูบอกว่าพี่เออีเนี่ยต้องอยู่ช่องเค
รับบทเป็นอะไร
แล้วรับบทเรื่องไอ้นี่
เรื่องอะไรอ่ะ
อะไรนะ เรื่องไอ้เนี่ยอะไรนะ กูไม่อยากพูดมันหยาบ
มาพูดเลย
ฮะ
พูดดิ
อีสัตว์อย่ากัดตีน
แล้วรับบทเป็นอะไรอ่ะ
เป็นตัวกัดตีนไง
แต่ละตัวเนาะสรรหา
เอ้าก็มึงบอกมึงอยากให้พูดกูก็พูดเห็นไหมล่ะ
เออ
แล้วเขามีภาพยนตร์ต่อเลย
เรื่องอะไร
กดกี่ชาติก็ลาดไม่ลง
รับบทเป็นนางเอก
ขี้
ใครกำกับ
ฮะ
ใครกำกับ
อีหลัง กูเป็น casting
เป็น casting ไงเหรอ
ให้มึงเล่นเป็นขี้
แล้วคนกดคือใครอ่ะ
คนกดก็คือกูด้วยแหละ เวลาหมดแล้วค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ
อ้าว
NK ค่ะไม่ใช่
NK
NK
ฝากอะไรเอาใหม่
นี่เลยขมิ้นชันตา
อะไร
BG ค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะใครมีปัญหาโรคกระเพาะปวดท้องท้องเฟ้อหรือว่าแสบกระเพาะกรดไหลย้อนต่างๆแต่ตัวนี้ช่วยคุณได้อย่างแน่นอน
NK ว่ะ อีเนี่ยกินตลอด
เพราะเป็นขมิ้นชันเข้มข้นถึง400 มิลลิกรัมนะ
เพราะมีอาการแสบตลอด
ใช่มีสารสำคัญอย่างเคอร์คูมินอยด์ด้วยนะครับลดปัญหาเรื่องของการอักเสบในกระเพาะแล้วก็ลำไส้
เนี่ย อักเสบกินตลอด
ใช่นะเพราะชอบปวดท้องนะครับทาน2เม็ดก็เห็นผลแล้วนะฮะจะได้ไม่ต้องไปโรงพยาบาลเสียตังค์หลายพันนะฮะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
1กระปุกมี30แคปซูลด้วยกันนะฮะกระปุกละ 190 บาทนะครับแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยซื้อ 5 กระปุก ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจโทรเลยครับ 0957184624 หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนสนใจติดต่อโรงโฆษณามาวางด้านหน้าแบบนี้นะครับติดต่อได้ที่เบอร์นี้นะครับ 090 089 9995 นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube รวมถึง TikTok Channel Big Bear Channel ของเราด้วยนะครับ
เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ